นี้อยู่ในบริเวณโบสถ์ของวัดอินทรวิหารนะครับด้านหลังจะเป็น ที่บ่อน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการโบสถ์ก่อนนะครับแล้วก็ วิ่งไปที่องค์พระใหญ่นะครับ นี่คือโบสถ์อุโบสถ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่แล้วก็สวยงามมากผม จะเดินชมรอบนึงก่อนนะครับแล้วก็ จะขึ้นไปข้างบนนะครับนี่คือบริเวณรอบพระอุโบสถนะครับ นี่ ดูเสมานี่สวยงามมากเลยนะครับเก่า โอ้มีทางด้านในด้วย ว้าว เดี๋ยวเราเข้านะ เราไปข้างบนกันก่อน ไปชมข้างบนกันก่อน แล้วก็ถึงข้างบนละเราชมเก็บรองเท้าก่อน นี่ ลงไป ขึ้นนะครับ นี่ ว้าวสวยมากเลย โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาบริเวณภายในวัดนะครับ ตอนนี้เป็นให้ดูว่าภายในวัดนี้เขาติดโซล่าร์กันแบบนี้นะครับ คือแขวนมาก็แผงไว้ข้างบนครับ เพื่อกระจายแสงลด ประหยัดไฟเดิมเขาใช้โซล่าร์เป็นแบบไฟนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นใหม่กับรุ่นเก่านี่ชัดเจนเลยนะครับ บริเวณนี้ติดโซล่าร์ตลอดนะ แม้กระทั่งเสานั้นก็คือโซล่าร์นะครับ เห็นไหมครับ เสา2อันองค์เนี่ยครับ นี่เป็นโซล่าร์หมดเลยนะครับ ที่นี่จะประหยัดไฟมากเลยนะครับ นี่ตัวอย่างในการอะแดปเตอร์ที่เราใช้ เนี่ยครับตรงนี้รูเล็ก2อัน สายนี้ห้อยไปข้างบนนะครับ นะครับ แล้วก็บริเวณภายใน ใช้แผงหมดเลยนะครับ นี่เป็นในหลวงองค์ท่านร.9ของเรานะครับ นี่บริเวณภายใน เดี๋ยวผมจะไปดู ด้านนอกตรงนู้นนะครับ นี่คือบริเวณภายในวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตตัดภาพนะครับ นี่บริเวณรอบจะมีโซล่าตลอดนะครับ จะมี UFO รอบทิศๆเลยนะครับ บริเวณที่โบสถ์นะครับ แล้วก็จะมีองค์พระใหญ่ก็จะมี ติดโซล่าไฟเพื่อความสว่างทั้งหมดเลยนะครับ ข้างในบริเวณของภายในวัดนะครับ จะมี สักการะนะครับ องค์พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตัวนี้เป็นหยกขนาด 1.2 ตันนะครับ ปางสมาธินะครับ นี่องค์นี้หนักมากนะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ก็นมัสการนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ แล้วก็พระปิยมหาราชนะครับ องค์ร.5ของเรานะครับ บริเวณนี้ เป็นบริเวณภายในและด้านขวามือจะเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ด้านหลังนี้นะครับ ในห้องนี้ เมื่อกี้ผมได้ตัดเดินเข้าไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับ บรรยากาศ นี่นะครับ องค์พระหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ครับกราบนมัสการนะครับ ถ้าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ นะครับ ก็กราบนมัสการได้เลยนะครับ นะครับ นี่บริเวณรอบภายใน องค์พระใหญ่นะครับ ในรอบ ตัวนี้เป็น ผมพามาชมตัวโซล่า LED ที่ติดตั้งในวัดอินทรวิหารบริเวณพระใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าที่นี่ครับใช้โซล่า LED ทุกต้นเลยนะครับ เพื่อความประหยัดไฟของที่นี่แม้กระทั่ง ไฟฟอดไลท์ก็คือใช้ตัวขนาด1,000 วัตต์เลยนะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดเลยของที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งแผงนะครับ แผงก็ติดตั้งบนหลังคาเพื่อมาสอด ส่อง แล้วก็ บริเวณรอบ ตัวทั้งหมดเลยนะครับ ใช้เป็น LED หมดโซล่านะครับ แม้กระทั่งทางเดินขึ้นไปบริเวณพระองค์พระนะครับ จะเห็นตัวโซล่า UFO ติดเต็มไปหมดเลยนะครับกลางคืนนี้สว่างไสวเลยนะครับ นี่แม้กระทั่งเนี่ยครับศาลาเนี่ยท่านก็ทำติดเห็นไหมครับ ขนาด1,000 วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่แรงมากเลยนะ เนี่ยครับสว่างไสวในตอนกลางคืนนะครับ ก็กราบนมัสการนะครับ